นี่ครับ อันนี้เป็น air dryer นะทุกคนของ isuzu นะ สองเจ็ดศูนย์ เฮ้ย สามหกศูนย์ทุกคน
เออ
เนี่ยเนี่ยครับ อันนี้คือ เวลากาวนามันตัดแล้วอะครับ ลมมันมาออกตรงนี้ตลอดนะ ปั๊มลมก็ไม่ขึ้นเพราะว่ามันมีลมมาแช่ตรงนี้นะ เนี่ย เช่นนี้มันจะ ไปสั่งกดวาล์วไอ้บนฝาปั๊มลมอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลื้อกันตรงไหนมันรั่วขึ้นได้เวลาลมปั๊มเนี่ยมันรั่วเข้าไปดันไว้มันไม่ขึ้น หลังจากลมหมดถังจริงๆค่อยปั๊มขึ้นตัดแล้วไม่ขึ้น ไป ผมเคยเจอแล้วครับมา ดูด้วยกันเลย นี่ครับ นั่นออกแล้วครับผม โอ้ยังใหม่อยู่เลยทุกคนนี่ นี่ แตกครับ นี่มันอยู่กับตัวนี้แหละทุกคนเนี่ย มันอยู่นี่นี่ อยู่นี่นี่ เดี๋ยวเรามาคันออกเลยครับหกหกเหลี่ยมนะ หกเหลี่ยมเบอร์สิบแล้วก็กุญแจเบอร์แปดคันนี่เลย นะครับ คันแล้วมันก็จะเด้งปึ้งเอาทุกคน เนี่ยออกแล้วครับเนี่ย นี่ นี่ครับลูกยางตัวนี้นี่ ลูกยางตัวนี้มันขาดนี่ ลูกยางตัวนี้มันขาดครับเนี่ย ลูกยางตัวนี้มันขาดแล้ว เวลาลมมันทำงานอ่ะมันลดมันลดลูกยางนี่ขึ้นมาไปดันฝาปั๊มลมไม่ให้ปั๊มลมตลอดนอกจากลมหลดหมดถังแล้วมันค่อยปั๊มขึ้นอีกทีหนึ่ง แต่ไม่ค่อยเจอครับนานๆเจอคันหนึ่งสองคันค่อยเจอแบบนี้ มีแค่นี้แหละครับยังใหม่อยู่เลยใครจะเอาก็มาเอานะครับเนี่ย
มีขายเนาะ
นี่